โอ้ สเตอร์ดัง โอ้ เอาเริ่ม โอ้ย เจ้าไปขี่ลงไปเฮ็ดหยัง
มันได้ฮอดส่ำนี้วะ
โอ้ โอ้ย สิบ่ได้จ้างรถมาดึงขึ้นบ่เนาะบาด
เฮ็ดได้บ่เนี่ย
เฮ็ดได้
ก็บ่ขึ้น
ขึ้นทำไมบาดเนี่ย ใส่เกียร์ถอยตัวนะ
เกียร์ถอยอยู่จ้ะ
<laughs> โอ้ย จังซั่นแล้ว ขี่ขึ้นโคกนะ เดี๋ยวขี่ในน้ำเนาะ อ้อมเลย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ไปบ่ได้ มันท่วมท่อแล้วนะ
เออ โอ้ย จะไปหยังดอกเว้ย
มันเลิก มันเลิก ขี่ลงมาหยังวะ
ขี่ขึ้นโคก <laughs> ขี่ลงน้ำ เออ เออ
เอาเดี๋ยว
เอา จักสิว่าจั่งใดแล้ว เขาอยากให้ถ่ายเนาะ อันขี่ขึ้นโคกบ่ว่าเด้อ ขี่ลงน้ำมานี่แหม
โอ้ ดับเลย
เออ เอาใหม่ดู เอาใหม่ดู ขี่ลงใหม่ดู เอา พอใจไป พอใจไป เออ เอาใหม่ดู พอใจไป เอาเลิกกว่านี้ดู เลิกกว่านี้
โอ้ เมื่อยวะ
เป็นการทดลองขับรถบิ๊กไบค์ลงน้ำครับพี่น้องครับ
โอเค ผ่าน ผ่าน
เป็นไงครับ นี่แหละครับ ผลงาน ได้แค่นี้แหละครับ พี่น้องครับ โอ้
ผมนี่ซ่อมรถก่อน
เออ ลงไปว่าได้อีกครับ ถ้าลงไปได้อีกก็สิถ่ายให้เบิ่งแหละครับ พี่น้องครับ รถ
น้ำไหลออกเลย กล้องไปดู
แม่นครับ รถเราเอียงครับ รถเราเอียง เออ
น้ำไหลออกเลย
มันลงได้แค่เคิ่งล้อครับ ถ้าแม่นลงได้อันเพียงคอก็สิลงได้ครับ <laughs> เออ
อันนี้ก็น้ำไม่เอาเลย
อันนี้น้ำที่มันค้างอยู่ในท่อครับ เข้าไปในท่อมันก็ได้ระบายออกครับ
<laughs> เพราะมันท่อหัวสิ
อยู่กาบท่อครับ อยู่กาบท่อครับ
อยู่ด้านข้าง อยู่ด้านข้าง
อยู่ด้านข้างครับ หม่องไอ้ตัวกันความร้อนครับ โอ้ พี่น้องครับ ถ้าแม่นเราขับลงไปได้อีก เลิกกว่านี้แม่นสิได้เบิ่งครับ เพียงคอก็สิ โอ้ย มันลงบ่ได้ครับ ลงได้แค่นี้ครับพี่น้องครับ
โอเคครับ โอเคครับ พอก่อน พอก่อน
ครับ ครับ เอาส่ำนี้ก่อน เออ โอ้ อึดแนวเฮ็ดดีๆ อะ